สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สกลนครนะครับ ถึงงานเป็นที่เรียบร้อย เดินทาง สี่ร้อย กิโลครับ วันนี้ ห้าโมงแลงพี่น้องครับ ตั้งเวที อยากจะบอกว่าวันนี้ของกินเยอะมาก คือจั่ง งานประกวด งานประกวดขายแนวกิน นี่พี่น้องเบิ่ง เยอะที่แปลว่าเยอะจริงๆนะครับ ในโรงเรียนคือแบบเต็มทุกทางเดิน
ละเอียด สองสอบอยู่นี่กับกับหยาบอยู่หันสอบนึง
นี่พี่น้อง โอ้ น่ากินจั่งใดหลายคัก นี่นะครับ เหมือนจะเป็น เอ่อ ชมฟรีหรือเปล่าพี่น้องครับ คาดว่าชมฟรีแน่ๆเลย ตอนนี้เวทีเพิ่งจะลง ลงตีนเป็ด เอิ้นว่าตีนเป็ด เพิ่งจะลงตีนเป็ดพี่น้องครับ เพราะว่า เราถึงงานห้าโมงเย็น เพราะว่าเดินทาง สี่ร้อย กิโล นี่ล่ะแม่ แม่โต้งจั่งว่า รับงานโลดปานกบ <laughs> มีงานก็ดีกว่าไม่มีงานนะครับ ทันคือเก่าสามทุ่ม แค่นี้เป็นเรื่องจิบจิบสำหรับหมอลำใจเกินร้อย สามทุ่มก็แค่ หนึ่งทุ่ม นี่ครับ อีพ่ออีแม่เราก็มาปูสาดท่าเลย มาปูสาด <laughs> เอาเราย้ายโกไปไว้ทางพู้นบ่ได้ก่อนติ เราย้ายโกฟุตบอลไปไว้ อั่น ข้างโรงเรียนก่อนบ่ได้ติพี่น้อง <laughs> นะครับ วันนี้สถานที่กว้างมากๆครับ เหมาะกับการมานั่งชมรำ ให้กำลังใจพี่ๆทีมเบื้องหลังนะครับ อันนี้ไฮดรอลิก ที่แปลว่าศูนย์กลางของเวที อันนี้เป็นศูนย์กลางของเวทีก็คือไฮดรอลิก นี่นะครับ มาเจอกันนะครับ มาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยกันเยอะๆนะครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว